สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีผู้ติดตามช่องมีนันทิดา ชาแนลนะคะหรือว่ามีมีแสงทองฟินแลนด์ค่ะบ่ได้พ้อกันโดนค่ะทาง YouTube นะคะ พี่น้องค่ะมื้อนี้เขามาเล่นงานอยู่ลพบุรีค่ะ อันจีให้เบิ่งบรรยากาศตั้งแต่ตอนกลางเว็นนะคะ ตอนที่เขามาคือแบบ ข้ามน้ำข้ามภูนะคะ ทุกคนเออข้ามน้ำข้ามภูมาเล่นนะคะ แล้วยามมื้อแลงนะคะฝนกระตกค่ะพี่น้องคะตอนนี้มาหลบในศาลาเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งแบบบรรยากาศว่าเฮาเฮาต้องเจออีหยังแน่นะคะ พี่น้องคะตอนนี้ทีมงานเฮาก็สู้เต็มที่ว่า แต่แต่รอบนี้บ่หนักทอตอนไปนครนายกนะคะเพราะว่าตอนไปนครนายกคือเอาบ่ทันอีหลีค่ะพี่น้องมันมันมันบ่มีหม่องเลย นครนายกคืออยู่ในไฮนาอีหลีแต่ว่าตอนนี้เฮามีศาลานะคะมีอยู่ในวัดเฮาเรียนอยู่ในวัดนะคะ มีศาลามีเอ่อหม้องให้หลบนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศว่ามันจะแบบ น่ากลัวขนาดใดนะคะพี่น้องค่ะไปเบิ่งซอยกันค่ะ ลมแรงมากค่ะทุกคนลมโทรศัพท์นี่ล่ะอ้าย คนฝากคนค่ะ ลงเลยลงเลยไม่ต้องเขินไม่ต้องปวดดอก มันมันเป็นชะลูอยู่นะ โอ้พี่น้องลมแห้งค่ะพี่ เอ้ย ถ้าเป็นมาอีหลีอยู่นี่บ่รอดค่ะ เหยียบเบิด โทรศัพท์ก็จะไปอยู่นี่ ลมแห้งครับ อยากจะบื้อเรียน ไปก็โอ้ย โทรศัพท์ก็ติสิรู้จะ พากันแต่งตัวแล้วก็ยืนอยู่ หลบกัน ย่าน ย่านลม ลมแห้ง อุ้ยอุ้ย เสาลบเถอะ มึงต้นโพปิว มึงมึง ลมแบบแห้งค่ะ โอ้ย โอ้ย คนคนฝ่าปวดฉากลง คนว่ามันฝ่าปวดฉากลง มิวก็ย่านกองเปียก เฝ้าลมสากลงไป โอ้ยพี่น้องทั้งหน้าเวทีก็ไปหมด อืม เอ้ย ไม่ไหวแล้วค่ะทุกคนอ่ะ มันน่ากลัว อ้าวแบบแรงมากอันนี้ไม่ได้เปิดเน็ตนะคะ ทันทายไม่ได้เปิดเน็ตค่ะพี่น้อง อือฮะ เออขายดีกับแม่นปลาหมึกนี่ละ แม่เจ้าเอ้ย ไม่ไหวจ้า โอ้ยเจ้าภาพอันเพิ่นไปจ้างอยู่หลังหันอยู่เวทีนครนายกได้พี่น้องที่ฝนตกนั่น ตอนนี้นะคะหลวงปู่เออมาไขกุญแจศาลา ให้แล้วนะคะ หลวงปู่เปียกเบิดเลย เอ้ย ขอบคุณค่ะ โอ้ยพี่น้อง ต้องต้องพูดว่าไงนะคะ เลิศ <laughs> เขามาแล้วค่ะ หลวงปู่หนาว มาแล้วทุกคน หนูพี่ยันชุดเปียกแต่มันสาดอยู่หนาศาลาเนี้ยเปียกแค่นอนเลยอ่ะ
ล่าสุดล่าง ล่างกับเปียกเพราะว่าล่างหัวสอบกับเปียกค่ะว่าสอบหัว
ลังพี่เอาไว้อยู่หันบ่เปียกดอกเพราะว่ามันเลยลังมาอยู่ โอ้โน อะไร ถอดตัว มันปิว นะคะ ตอนนี้ทุกคนก็มารวมกันอยู่ตรงนี้นะคะ มองหันอยู่บ่ได้เด้แต่เว้นหมองโดมนะ อัน โต๊ะแบบแผ่นไม้โต๊ะจีนกลมๆนะปลิว มาอยู่มื้อนี้ก็ฟ้าหมอนะคะ มื้อนี้เราก็ มารวมกันอยู่ด้านนี้นะคะ <laughs> ในศาลาอีกจะลองปูมาเปิดให้ อันหรือต้นเครื่องเสียงนี่ล่ะพี่น้อง หรือต้นเครื่องเสียงเวทีนะคะ แบบ มันมันปกอิหยังบ่ได้แหมทั้งจออีกอ่าถ้ามันจอ indoor นี่บ่รู้ว่าเราเป็น outdoor เบิดบ่แบบกันฝนแหมพี่น้อง โอ้ นี่ล่ะค่ะ อันถูกฝน มันก็น่ากลัวอยู่ ก็สิปานนี้ฝนตกเซาแล้วเราบ่สามารถที่จะใช้อุปกรณ์ทุกอย่างให้มันครบได้เพราะว่าทุกอย่างมันก็เปียกเบิดปลั๊กฟืนปลั๊กไฟอิหยังคิดว่าใช้บ่ได้แน่นอนล่ะค่ะคืนนี้ <coughs> มันไม่น่าจะใช้ได้ ถอดมันปลิว
ผมแบบนี้น้องผมแบบนี้
โอ๊ยสู เต้ยเฮ็ดทรงผมมันปกลงเบิดเลย
เลี้ยวมาคนตกเข้าตกไป
อยู่นี่เบิดเลยค่ะ <laughs> อย่างที่เห็นนะคะทุกคนมันแบบรุนแรงมาก เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงภัยธรรมชาติได้นะคะ ตอนนี้เราก็แค่รอเวลานะคะ ว่าฝนสิเซาหรือว่าเราสิ ต้องพอฝนเซาแล้วเราต้องเช็กอุปกรณ์ทุกอย่างว่าเราจะเล่นได้บ่นะคะ อุปกรณ์มีหยังเสียหายบ่เพราะมันมันโดนน้ำพี่น้องเข้าใจไฟฟ้ากับน้ำเนาะค่ะอันทีมงานเราก็พร้อมสู้เต็มที่นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มีด้วยนะคะ ทุกคนค่ะลาไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ทีมงานแสงทองฟินแลนด์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ลาไปแล้วค่ะ พี่น้องคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ